สิบคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คำสอนที่หนึ่งครับ เมื่อไหร่ที่เราโมโหให้เราลองนั่งนิ่งๆ แล้วทบทวนดูว่าเวลาชีวิตที่เรามีเหลืออยู่นี้มันจะมีอยู่สักกี่วันกันเชียว ทำไมเราจะต้องเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง สองครับ ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากเราลองดูดีๆนะ เราจะพบว่ามันมีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจแค่นั้นเอง สามครับ เมื่อไหร่ที่เรากลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็คิดดูว่าทุกวินาทีที่มันผ่านไปมันกำลังจะบอกเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปหนึ่งวินาทีแล้ว สี่ครับ การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่าเราหมดโอกาสที่จะได้เจอกันไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องไปทำไมล่ะ ห้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางมันดูบ้างนะครับ เพราะถ้าพูดมากไปมันก็จะเสียมิตร หก เรื่องหลายๆเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เจ็ด เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครบางคนทำให้เรารู้สึกเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ลองคิดดูสิครับว่าชีวิตนี้เนี่ยมันไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันหรอก แปด เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าโดนใครแย่งอะไรไป ให้เราลองไตร่ตรองดูว่าไม่มีใครครอบครองอะไรไปได้ตลอดกาล เก้า ครับ เราอาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนมหาเศรษฐี แต่แค่เราสุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นมากๆแล้ว สิบ ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม นั่นก็คือวันนี้เรายังกินข้าวได้ วันนี้เรายังนอนหลับสบาย แค่นี้ก็ถือว่าเราโชคดีกว่าใครๆอีกหลายคนแล้ว นี่คือ สิบ คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อยากมีความสุข นำไปปฏิบัติแล้วก็แชร์กันออกไปให้เยอะๆนะครับ